สวัสดีครับ วันนี้กับผมจะมาแนะนำเมนูอาหาร ที่ให้คุณค่าทางโภชนาการแก่ผู้สูงอายุ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 2 เมนู 1 ข้าวต้มปลากระพง 2 ไข่ตุ๋น ก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำเรามาดูคุณค่าทางโภชนาการ และประโยชน์ของข้าวต้มปลากระพงกันก่อนนะครับ คุณค่าทางโภชนาการของปลากระพงเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง โปรตีนในเนื้อปลาจะถูกนำไปใช้ในการเสริมสร้างเนื้อเยื่อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไขมันที่มีอยู่ในเนื้อปลาจะเป็นส่วนประกอบของเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะสมอง จะป้องกันการจับเกร็งตัวของไขมันในเส้นเลือด วิตามินและแร่ธาตุที่มีอยู่ในเนื้อปลาจะควบคุมการทำงานของร่างกาย ให้ทำหน้าที่ได้ตามปกติ ทราบถึงคุณค่าทางโภชนาการกันแล้ว ต่อไปไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เมนูที่ 1 ข้าวต้มปลากระพงจะมีวัตถุดิบดังนี้
วิธีการทำข้าวต้มปลากระพง ต้มน้ำให้เดือดประมาณ 5-10 นาที เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่รากผักชี ใส่เกลือปลายช้อนชา รอจนน้ำเดือดอีกครั้ง นำปลามาลวกประมาณ 5-10 นาที หลังจากนั้นตักปลาขึ้นมาพักไว้ ต้มน้ำให้เดือดแล้วเติมด้วยซอสปรุงรส ตามด้วยแครอท หลังจากนั้นใส่ข้าวสวย เคี่ยวจนน้ำข้น ใส่เนื้อปลากระพงลวกแล้วก็ขึ้นฉ่าย จัดจานพร้อมรับประทานค่ะ
ดูวิธีทำเมนูแรกไปแล้ว งั้นเรามาดูเมนูต่อไปกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องทราบถึงคุณค่าโภชนาการและประโยชน์ของเมนูไข่ตุ๋นกันก่อนค่ะ เมนูไข่ตุ๋นนี้เป็นอาหารคลีน มีสารอาหารครบถ้วน ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย เมนูนี้มีทั้งไข่ ผักและเนื้อสัตว์ค่ะ แน่นอนว่าเมนูนี้มีอุดมไปด้วยวิตามินและโปรตีน ซึ่งโปรตีนมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตค่ะ
และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอร่างกายได้และ รวมไปถึงเกลือและเกลือแร่ วิตามินที่ได้จากผักที่เราใส่ไปด้วย ช่วยให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน และได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าสู่ร่างกาย ทราบถึงคุณค่าทางโภชนาการแล้วงั้นเราไปดูวิธีการทำไข่ตุ๋นและอุปกรณ์กันเลยค่ะ
วิธีการทำไข่ตุ๋น ต้มหม้อนึ่งให้เดือด ตอกไข่ใส่ภาชนะแล้วคนให้เข้ากัน เทไข่ใส่ภาชนะอีกภาชนะหนึ่ง ตักฟองออก ใส่ผักที่เตรียมไว้ นำไปนึ่ง 15-20 นาที พร้อมปิดฝา
หลังจากที่เราดูวิดีโอจบกันไปแล้วนะคะ ทุกคนก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า การรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และมีประโยชน์ต่อร่างกาย จะส่งผลดีต่อร่างกายยังไงบ้าง ก่อนจะจบวิดีโอ ดิฉันก็ขอฝากวิดีโอ และฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกาย พักผ่อนกันให้เพียงพอ ขอบคุณค่ะ